เมื่อสักครู่ผมทิ้งท้ายไว้ว่าคุณอานันท์เน้นจะเน้นจริงเปล่าการศึกษา เกษตรและสิ่งแวดล้อม ทำไมเน้นตรงนี้ทำไมไม่เน้นอุตสาหกรรมเหมือนชาวบ้านเขาไม่เน้นการค้า ส่งออกอะไรทำนองนี้
คือ ผมว่าจิตวิญญาณของของแผน พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมนี่นะครับ ผมอยากจะเห็นว่า จิตวิญญาณของแผนนั้นเนี่ย พุ่งตรงไป ผู้ด้อยโอกาส ในสังคม ซึ่งผู้ด้อยโอกาสนี่ อาจจะมีตั้ง เจ็ดแปด กลุ่มด้วยกัน
ครับ
คนชนบท คนจนในเมือง เกษตรกร ผู้พิการ เด็กผู้หญิง ผู้ผู้สูงอายุนะ เพราะว่าผู้ด้อยโอกาสเนี่ยเขาไม่มีการรวมตัวกัน
ครับ
เมื่อเขาไม่มีการรวมตัวเป็นองค์กรเนี่ยเขาไม่มีอำนาจต่อรองกับรัฐ หรือผู้ใช้อำนาจรัฐ ส่วนที่สองที่ผมอยากเห็นจิตวิญญาณของของแผนก็คือว่า ควรจะพุ่งไปที่เรื่องการกระจายรายได้ นะที่เป็นธรรม ส่วนส่วนที่สามนั่นก็คือเรื่องของการที่จะ กระจายอำนาจ
ครับ
แต่พอพูดถึงเรื่องการกระจายอำนาจเนี่ยมันอำนาจมันไม่มีตัวตนอำนาจคืออะไรคืองบประมาณ ถ้าเผื่อเราจะกระจายเราจะกระจายอำนาจไปที่ท้องถิ่นเนี่ยคุณกระจายอำนาจไปแต่คุณไม่มีเม็ดเงินให้เขาเนี่ยเป็นไปไม่ได้
คือเม็ดเงินคืออำนาจ
นั้นจะต้องมีการจัดสรรงบประมาณวิธีใหม่
ครับ
จะต้องมีการคิดใหม่ในเรื่องของ การจัดสรรงบประมาณปัจจุบันนี้หน่วยกลางของรัฐทุกแห่งที่กรุงเทพเป็นคนกำหนดทุกอย่าง ต่อไปถ้าเกิดเราคิดถ้าเกิดเราจริงจังกับเรื่องของการกระจายอำนาจแล้วเนี่ยมันต้องกระจายงบประมาณไปด้วยนะฮะ ซึ่งกระจายงบประมาณก็หมายความว่าต้องให้การมีส่วนร่วมของคนในท้องถิ่น จะผ่านองค์กรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เขาสามารถกำหนดชะตาของตัวเขาเองได้ แต่นี้ทำไมถึงเลือก การศึกษา เกษตรและสิ่งแวดล้อม ในทางด้านอุตสาหกรรมทางด้าน การค้าธุรกิจเนี่ย เขามีองค์กรที่ตั้งไว้นานแล้วที่เป็นตัวแทนเป็นปากเสียงเขา
สภาอุตสาหกรรม
ตั้ง เขามีสภาอุตสาหกรรมรองรับโดยกฎหมายเป็นที่ยอมรับของรัฐบาล
สภาหอการค้า
รัฐรัฐสภาหอการค้าทั้งสององค์กรเนี่ยเขาทำหน้าที่เขา
ถ้างั้นจะตั้งสภาเกษตรสภาเกษตรกร
นะฮะ ก็มีก็มีการตอนสมัยผมมาเป็นนายกครั้งแรกก็เป็นเรื่องที่ติดค้างมาจากรัฐบาลก่อน <coughs> ว่าอยากจัดให้มีสภาเกษตรการจัดตั้งสภาเกษตรนั้นผมคิดว่า ฟังแล้วเนี่ย มันน่าคิด ว่าเกษตรของเราด้อยโอกาส ในเมืองไทยมีคนมีภาคเกษตร จำนวนคนเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านคน
ครับ
แต่ไม่มีเสียงอะไรเลย และภาคเกษตรก็ถูกรังแกจากรัฐอยู่ตลอดเวลาถูกรังแกจากรัฐถูกรังแกจากนายทุน
ครับ
แต่พอมาดูกันจริงๆแล้วนะสมัยเมื่อสิบปีที่แล้วตอนที่ผมเป็นนายกนั่นนะ มันไม่ใช่มันไม่ใช่สภาเกษตรมันกลายเป็นสภา ราชการ เป็นสภาข้า
ข้าราชการเกษตร
เป็นสภาข้าราชการเกษตรกับ นักธุรกิจที่ประกอบกิจการเรื่องเกษตร
ครับ
นั้นผมว่าเราพูดเราพูดถึงสภาสภาเกษตรเนี่ยต้องพูดให้แน่ชัดว่าถ้าเราไปจะเราจะพุ่งไปที่กลุ่มที่ด้อยโอกาสจริงเนี่ยมันควรจะเป็นสภาเกษตรกร
อืมครับ
ควรจะเป็นสภาเกษตรกรเพราะว่า นะฮะข้าราชการเขาไม่จำเป็นต้องมายุ่งในเรื่องสภาในเรื่องในในในเรื่องเกษตรกรรมมากนักเขากำกับดูแลนะฮะส่งเสริม ส่วน ทางนักธุรกิจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมแปรรูปก็ดี ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นโรงสีก็ดีเขาก็มีสภาอุตสาหกรรมเขามีหอสภาหอการค้าเป็นตัวแทนเขาอยู่แล้วเขาดูแลผลประโยชน์เขาได้แต่ตัวเกษตรเกษตรกรจริงๆไม่มีตัวแทนเลยเพราะฉะนั้น
ครับ
ผมว่าถ้าเราจะพูดถึงต่อนี้ตั้งแต่นี้ต่อไปน่าจะพูดถึงถึงสภาเกษตรกร แต่เป็นการเป็นสภาเนี่ยต้องวางให้แน่นอนว่าจะมีอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบในเรื่องใดจะทำงานในเรื่องใด นะสององค์ประกอบจะเป็นอย่างไรจะมีการเลือกตัวแทนอย่างไรเพราะอย่างสภาอุตสาหกรรมในสมาชิกจะต้องได้รับบัตร จัดตั้งโรงงานจากกระทรวงอุตสาหกรรม
ครับ
มันมีเงื่อนไขอยู่ในตัวอยู่แล้ว ที่มีการ ประชุมกันมาสองสามครั้งเนี่ย สมาชิกจำนวนไม่น้อยนะครับและในภาคเกษตรก็มีตัวแทนสิบเจ็ดคนซึ่งเป็น เป็นเป็นตัวแทนที่ผมคิดว่ามีคุณภาพนะฮะ
ครับ
ก็ได้มีการบ่นกันมากถึงเรื่อง เกษตรในฐานะผู้ด้อยโอกาส แล้วก็มีการพูดถึงว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดจะใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวแล้วเนี่ย แผนเนี่ย นะทั้งเป้าหมายก็ดีหรือยุทธศาสตร์ก็ดีเนี่ย มันได้มันไม่ได้ผูกโยงไปกับมาตรการที่ว่าจะทำยังไงที่จะให้คนเรานี่พอเพียง
ครับ
นะ
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าในการประชุมคราวหน้าในกลางเดือนกันยายนเนี่ยผมคิดว่าเราจะไปประชุมวางแผนว่าต่อไปหลังจากแผนเก้าแล้วเราจะทำอะไรกันต่อไปโครงสร้างจะเป็นอย่างไรตัวสภาที่ปรึกษาเนี่ยผมก็จะผมก็จะเลือกสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่ง จะถือโอกาสเมื่อไปประชุมแล้วที่จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยก็จะไปดู ศูนย์วิจัยการพัฒนา ตามโครงการพระราชดำริที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับ
ซึ่งเป็นศูนย์ที่แบบเป็นศูนย์ตัวอย่าง รวมเรื่องการพัฒนาแบบเบ็ดเสร็จ รวมทั้งการพัฒนา แหล่งน้ำ
ครับ
การพัฒนา ที่ดิน การปรับพื้นที่ ดูคุณภาพของดิน การวางแผนปลูกพืชไร่ รวมทั้งการมี ส่งเสริมอาชีพเสริมนะฮะในเรื่องของหัตถกรรม ประจำบ้านก็ดีเรื่องศิลปศิลปาชีพก็ดีและเป็นศูนย์ที่รวมหน่วยราชการต่างๆเพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นที่ทราบกันว่าการประสานงานของหน่วยงานราชการนี่ไม่ค่อยจะดีนัก
ครับ
นั้นศูนย์นี่จะเป็นศูนย์กลางจริงๆ